สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุกจะมาสอนแต่งหน้านะคะ ให้เข้ากับลิปสามสีสวยๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปตามชมกันดีกว่าไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้นุกเลือกใช้ ซี ซี ของ Hayalita นะคะ ก็จะเป็น ซี ซี ที่เป็น primer ได้ด้วยนะ เป็นทั้ง base รวมรองพื้นไปด้วยนะ มันจะให้ลุคที่เรียบเนียนมากๆเลยค่ะ แล้วก็คุมมันได้ดีนะคะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ กลืนไปกับผิวไม่เหนอะหนะเลยนะตัวนี้ นุกใช้เบอร์ขาวนะคะ ลงให้ทั่วใบหน้านะคะ มันก็จะช่วยกระจายช่วยกระจายแสงไหมล่ะ ช่วยกระจายแสงบนใบหน้าของเรานะคะ ให้ดูขาวเรียบเนียนสม่ำเสมอค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะแบบ shading กรอบหน้านะคะ ก็สามารถใช้เบอร์สองเนี่ยมา shading ลงไปที่กรอบหน้าได้ มันก็จะให้ลุคที่ธรรมชาติกว่าการใช้แบบฝุ่นนะคะ สีมันก็โอเคด้วยแหละ ไม่เข้มจนเกินไปนะ ให้ลุคแบบโอเคอยู่นะ แล้วก็หนูจะเอามา shading ตรงปีกจมูกด้วยนะคะ ทำให้จมูกเราเล็กลงอีกนิดนึงนะ ใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ นุกใช้เบอร์หนึ่งนะ มาลงที่ใต้ตาอันคล้ำๆของเราเนี่ยแหละ ก็จะทำให้ใต้ตาของเราขาวกระจ่างใสขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ เขียนคิ้วกันเลย วันนี้ใช้ขี้เขียนคิ้วของ Coslook นะคะ สีน่ารักดีนะ เข้ากับสีผมด้านบนด้วย แล้วก็เขียนคิ้วให้เป็นทรงตามที่เราต้องการนะคะ รวมไปถึงปัดคิ้วให้เรียบร้อย ช่วงหัวคิ้วเนี่ยแนะนำให้แบบปัดให้มันชี้ขึ้นนะ มันจะได้แบบดูหัวคิ้วฟูๆ ดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ น่ารักดีวันนี้ใช้ palette ของ Tartelette in Bloom นะคะ เพิ่งได้มาใหม่จ๋วย ใช้สี Funny Girl นะคะ เป็นสี shimmer ทองๆนิดนึงนะ ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย ลงทั้งสองข้างนะคะ มันก็จะได้ตาที่แบบว่าเงาเงาวิงวิงนะ หลังจากนั้นนะคะมา blend สีทองเมื่อกี้นะคะ ลงไปที่ใต้ตาด้วยนะ บริเวณถุงใต้ตานะคะใช้สีที่เข้มขึ้นมาอมแดงนิดนึงนะคะ มาทำการคัดตรงช่วงบริเวณหัวตานิดนึงนะ วันนี้มาแปลก แล้วก็ทำการ blend นะคะ แล้วก็คัดตรงหางตาด้วย โอเคเมาส์ วันนี้ทำเล็บมา ไม่ใช่วันนี้แหละ ทำมาหลายวันแล้ว ทำเล็บมานะ ก็ทำเป็นรูปหัวใจรับวาเลนไทน์ ทำเองด้วยนะ สวยไหม เดี๋ยวนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มี skill เออ เดี๋ยวนี้ทำเล็บเองตลอดเลยเพื่อนใช้สีเจล ซื้อสีเจลมาอบเองที่ห้อง เก๋ๆไปอีกนะ แล้วก็ blend ตาต่อไปนะคะ แล้วก็ blend blend ลงมาถึงช่วงด้านล่างของตาด้วยนะ มันจะได้แบบดู smooth นะคะ ไม่มีรอยต่อระหว่างตานะ ใช้สีแดงเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ลงไปบริเวณชิดขอบตานะคะ เพิ่มให้ตามีมิติขึ้นอีกนิดนึงนะ อยากทำตามากเลยอ่ะ พูดจริงๆนะ เบื่อแล้วอ่ะอันเนี้ย วันนี้ตาเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ กรีดอายไลเนอร์สีดำ วันนี้จะกรีดให้หางตาชี้ขึ้นไปนิดนึงนะคะ ให้ดูตาแบบอ่อนๆหน่อยนึงนะ วันนี้แบบจริงๆอยากได้ลุคที่มันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดีย in bloom เข้าใจไหม แบบดอกไม้ฟรุ้งฟริ้งเฟี้ยวฟ้าว แต่พอดีไม่มีดอกไม้อยู่บนหัวนะ มันก็เลยไม่ฟรุ้งฟริ้งเฟี้ยวฟ้าวไง ดัดขนตานะคะ แล้วก็ ระวังนะ พูดจริงๆ ดัดขนตาเนี่ย <laughs> ติดขนตาปลอมนะคะ ใช้ขนตาปลอมเบอร์ที่มันยาวหน่อยนะ แล้วค่อยมาปัดมาสคาร่าทับทีหลัง ไม่โฟกัส ปัดมาสคาร่าขนตาล่างนะคะ แล้วก็ปัดขนตาบน ขนตาล่างนี่เน้นปัดให้มันฟูๆหน่อยนะ เพราะว่าขนตาบนเราติดค่อนข้างยาวมากๆนะคะ เนี่ยช้อนมันขึ้นไปนิดนึง ต่อไปใช้เพิ่มกิมมิกนิดนึงนะคะ ด้วยการใช้สีแดงนะคะ มาลงที่หางตาด้านล่างนะคะ มันจะช่วยทำให้ตาของเราดูชัดขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะทำให้หน้าดูหวานด้วยนะ สีวายวายแดงอย่างเงี้ย จริงๆชอบมากๆ ชอบแต่งหน้าโทนแบบนี้มากๆ แฮปปี้มากนะ ปัดแก้มด้วยสีชมพูอมม่วงนะคะ ยิ้มแล้วก็ปัดไม่ต้องแบบลงหนักมือมากนะ วันนี้เราจะเน้นไปที่สีปากนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนสีปากถึงสามสีด้วยกัน งัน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 วายแบะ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  ลิปสีแรกที่เราจะทานะคะ เป็นสี เอช วาย ศูนย์สอง ค่ะ ตัวนี้นะ มันเป็นเนื้อ matte ที่ชุ่มชื่นนะคะ อาจจะงงๆนะ เนื้อ matte ที่ชุ่มชื่น แต่ว่า ให้สีที่แบบน่ารักมาก เหมือนดอกกุหลาบแรกแย้มเลย ทาขึ้นมาแล้วน่ารักมากนะคะ ทาง่ายเพราะว่ามีส่วนผสมของ Hazelnut Oil นะคะ แล้วก็ช่วยเติมร่องลึกให้ริมฝีปากด้วย Hyaluronic Acid โอ้ย อ่านยาก ใช้แปรงทาก็จะได้ลุคที่เนียบนะคะ สีนี้น่ารักมากๆ ใครที่เป็นสาวหวานต้องเสยเลยอะ จริงๆนะ น่ารักมาก แต่เราจะมีสีที่แซ่บกว่าในอันดับต่อไปนะคะ สีนี้เป็นสี ศูนย์ห้า นะคะ สีโปรดของนุกเองเป็นสีชมพูที่ค่อนข้างจะแบบ shocking pink นิดนึง แต่ว่าทาออกมาแล้วหน้าสว่างมากๆนะคะ ตัวลิปของเขาเนี่ยราคาแท่งละ สามร้อยเก้าสิบ บาทเองนะ คือทาออกมาแล้วสีสวยมาก เนื้อ เนื้อมันแบบ matte ด้วย แต่ว่าไม่ใช่ matte แบบที่แบบตกร่องแล้วปากแตกอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้น คือมันกำลังดีแล้วก็เกลี่ยง่าย ทาจากตัวลิปก็ได้ แต่ว่าทาจาก ผู้กันก็ได้นะ ง่ายๆเหมือนกัน แล้วความติดทนของมันนุกว่าก็โอเคนะ คือกินน้ำไปอะไรเงี้ย ก็ตามภาษาลิปสติกก็คือมีติดไปบ้าง แต่ว่าสีบนปากมันก็ยังอยู่นะคะ สีนี้ทาแล้วหน้าสว่างขาวมากอะ น่ารักมากๆชอบ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่แซ่บพอนะคะ แนะนำเบอร์ศูนย์สามค่ะ เป็นสีแดง แดงแบบ Emirate Girl มาก แบบ ปังไปอีกนะ ตัวสีแดงนี้ก็ทาง่ายนะ ใครจะทาแบบแตะๆให้มันเป็น ไล่สีขอบปากมาก็ได้ แต่ว่าถ้าใครแบบว่า prefer to เต็มปากก็แล้วแต่ สีแดงนี่นุกแนะนำให้ทาด้วยพู่กันนะคะ เพราะว่ามันจะได้ลุคที่เนียบกว่านะ สีแดงอันนี้ไม่ทำให้ฟันเหลืองนะคะ อืม โทนมันน่ารักมากๆอ่ะ ทาขึ้นมาแล้วก็ทาง่ายนะ ใครที่กำลังมองหาลิปสติกอยู่นะคะ คือแบรนด์นี้เขามีลิปสติกหลายสีมากๆนะ มีสิบกว่าเฉดสีอ่ะ น่ารักมาก นี่คืออยากได้สีม่วงแต่มันหมดไง ก็เลยเอาสามสีนี้มา น่ารักพอถูไถไปได้ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหม สวยเก๋ คนสวยๆต้องคู่กับของสวยๆแบบนี้แหละ จริงๆนะ อีอี
สุดท้ายนะคะนุกได้เลือกสีลิปนะคะ สี เอช วาย ศูนย์ ห้า นะคะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลยทาออกมาแล้วน่ารักมากๆนะ ก็ชอบสีนี้มากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ลองติดตามดูได้ทางช่องทางตรงนี้นะคะ ไงวันนี้นุกไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย